เดือด เดือดครับปักเป้าเดือด โอ้ยมาน้ำส่งเลย เดือดครับหมึกเดือด ปักเป้าชมพูอุ้ยโหเต็มปาก แม่งเอ้ย เข้าปากเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดือดเดือดเดือดครับหมึกเดือด เรียบร้อยเอ้ยโอ้โหน้าปล่อยหมึกอีกแล้ว เดือดเดือดเร็ววุ่นวายครับวุ่นวาย วุ่นวายครับตอนนี้วุ่นวาย นาทีน้ำเดือดครับนาทีน้ำเดือด ให้ไวให้ไว อย่าช้าอย่าช้า นาทีน้ำเดือดครับ ลงเป็นจับลงเป็นจับฮะ เละเทะเรียบร้อยฮะเรียบร้อยเละเทะ